กราบสวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะ วันนี้เราก็อยู่กันในคลิปที่แบบผมอยากมาแนะนำให้แบบใครที่อยากได้มังกรตัวเทพๆแล้วก็สายฟรีด้วยนะ แล้วแบบ เราอาจจะไม่ได้แบบเชิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่น้อยแบบ มันก็มีความหวังนิดๆนะ เราอาจจะได้สัก ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สำหรับมังกรที่เราจะได้เนี่ย มังกรที่เราจะได้นั้นผมจะพาทุกคนไปดูนะว่าแบบ เราจะสามารถได้ยากแค่ไหนนะ เดี๋ยวมันจะอยู่บนสุดของบนเกาะเราก็คือตรงนี้นะ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะอย่างที่มันอยู่เกาะ เกาะสีน้ำตาลตรงนี้นะ อืม เดี๋ยวก่อน นี่นะ มันก็จะเป็นเกาะตรงนี้นะ ที่เป็นรูปหัวใจที่มีเจอมังกรสามตัวตรงนี้นะ ผมไม่แน่นะว่าแบบรีวิวเท่าไหร่มันถึงจะโผล่มานะ แต่ผมไม่รู้อ่ะ แต่พอผมอยู่ทีมันก็โผล่มาแล้วนะ แต่ตัวนี้นะ เราจะสามารถ ครับ เออ เราสามารถเอาสัตว์ผสมพันธุ์เพื่อจะได้เขามานะ แล้วเขาจะมีบอกด้วยว่าต้องผสมพันธุ์ตัวไหนด้วยนะ โอเค แล้วเราก็กดเข้าไปนะ ชึบ อันนี้นะ มันก็จะสามารถบอกว่าแบบเออ เราต้องแบบมีไดโนเสาร์ตัวนี้ ตัวพืชกับตัวนี้ แล้วก็ถึงจะได้ตัวนี้ แต่เวลาที่เขาจะต้อง อ่า ในการผสมพันธุ์ตั้ง สิบสอง ชั่วโมงนะ แต่เราก็ไม่มีโอกาสหรอกที่เราจะได้ ตอนนี้ผมผสมพันธุ์มาหลายตัวละ หลายตัวมากเลย ไม่ได้นะ มันยากเกินไป เพราะมันเป็นไดโนเสาร์โลอาด้วยนะ ค่อนข้างที่จะหายากเหมือนกัน หายากผมก็เลยเปลี่ยนตัวนะ ลองมาเปลี่ยนตัวนี้บ้างนะ นี่นะ ไดโนเสาร์ธาตุพืชกับธาตุหิมะเหมือนกันนะ ดูซิว่าเราจะได้ไหม ต้องใช้เวลาในการ ทำมันน่าจะเป็นหนึ่งวันนะ หนึ่งดี น่าจะเป็นหนึ่งวันกับ สิบสอง ชั่วโมง โอเค เดี๋ยวผมจะกดนะ ถ้าเรามีตัวไดโนเสาร์มังกรที่เขากำหนดมา แล้วก็สามารถกดในช่องสีเหลืองๆนี้ได้นะ มันอ่านว่าไงก็ไม่รู้ ตัวนี้นะ ผมอยากได้ตัวนี้นะ มันมีอยู่สามตัว ไอ้ตัวนี้ก็จะมาเร็วๆนี้นะ มีอยู่สี่ตัวนะ ต้องขออภัยด้วย มีสี่ตัวนะ ใครได้ตัวไหน อยากได้ตัวนี้ก็สามารถกดได้ โดยตัวนี้ก็จะเป็นธาตุดินกับธาตุพืชผสมกันจะได้ตัวนี้นะ โอเค ก่อนอื่นผมอยากได้ตัวนี้นะ ตัวนี้อ่ะ แต่ผมผสมพันธุ์เมื่อไหร่ก็ไม่ได้นะ ผสมพันธุ์สิบกว่ารอบไม่ได้นะ ผมมาเอาตัวนี้ดีกว่า ก็คือผสมพันธุ์ตรงนี้นะ กดช่องสีเหลืองตัวนี้นะ ถ้าเราพร้อม โอเค ผมจะกดแล้วนะ ชึบ เรียบร้อย มันก็จะมาโผล่ตรงนี้นะ อุ้ย สามสิบห้าชั่วโมง อันนี้ไม่แน่นะทุกคน ตอนนี้ลงหัวใจตรงนี้ สามสิบห้าชั่วโมงนะ ตรงนี้ไม่แน่นะ อาจจะ อาจจะได้ก็ได้ด้วยนะ สามสิบห้าชั่วโมง ตัวนี้คือเรายังไม่รู้นะว่าได้ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย หรือว่าเราจะกดใช้เพชรไปแล้ว ตอนนี้เรามีเพชร สิบเจ็ด เพชรนะ โอเค ผมจะกด สิบเอ็ด เพชรนะ ผมจะกดแล้วนะ ว่าเราจะรู้ว่าไข่มันคืออะไรนะ ผมจะกดแล้วนะ โอเค ผมจะกดแล้วนะ ชุบ กด วุด หุย ได้ไข่แปลกตาทุกคน L O เราเราน่าจะได้นะ เราน่าจะได้เพราะมันเป็นโลก L นะ มันเป็นไข่ที่แปลกประหลาดหนึ่งวันกับอีกยี่สิบสามชั่วโมงเฮ้ยได้จริงอ่ะ เฮ้ยเราน่าจะได้นะ ดูทรงแล้วน่าจะได้ตรงนี้นะเรากดเข้าไปนะ นี่นะ เราน่าจะได้นะทุกคน นี่ไง เราน่าจะได้นะ หนึ่งวันสิบสองชั่วโมงน่าจะได้นะไอ้ไข่ตรงเนี้ย เพราะเป็นโล L เหมือนกันด้วย อืมโชว์ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมตอนนี้คือผมผสมพันธุ์ผมใช้เพชรออกไปนะ ผมจะกดรอบที่สองว่ามันจะได้ตัวนี้ไหม ชึบ วิ่งแปดชั่วโมงน่าจะไม่ได้นะทุกคน แปดชั่วโมงน่าจะได้น่าจะได้ตัวกากๆน่าจะได้ตัวนี้นะได้ตัวเดิมสามตัวเดิมนะ ได้ตัวนี้นะ แต่ตัวนี้ผมได้ละ เสียดายอะแต่อย่างนั้นเราก็ได้ตัวนั้นนะ นั้นเราก็ได้ตัวเทพเทพ ตัวนี้นะอืมโคตรเทพเลย ผมจะได้เจอสาวตัวเทพเพิ่มอีกตัวแล้ว หากเพื่อนๆท่านใดที่เล่นหรือว่ายังอยากเล่นเดี๋ยวผม จะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปนะ ตอนนี้ผมเล่นในระบบ N อ่า iOS นะผมผมเล่นใน iPad นะ ผมอัปโหลดใน YouTube มันก็เลยดูหน้าจอแปลกๆเลยนะคือผมไม่รู้จริงๆอ่ะ ว่าแบบเราเวลาที่เราอัปโหลดใน iPad มันอยากให้เต็มหน้าจอ YouTube มันต้องทำยังไงนะหากเพื่อนๆท่านใดที่รู้ก็สามารถบอกผมได้นะคือผมไม่รู้จริงๆคือหาทางไม่ได้จริงๆนะ โอเคหากเพื่อนๆท่านใดอยากได้มังกรดูเทพๆก็อย่าลืมกดมาที่เกาะนี้ล่ะ คือคือสามารถเลือกได้นะว่าอยากได้ตัวไหนนะแต่ผมเอาตัวนี้ผมได้แล้วนะ โล่ L นะ โล่ขอบสีม่วงอืม ใครที่อยากได้ก็สามารถมากดได้เหมือนกันนะ โอเค หากเพื่อนๆท่านไหนที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อทุกคนหรือว่าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กับผมด้วยนะ <laughs> ผมจะถึง หนึ่งพัน sub แล้วทุกคนถึงแม้ตอนนี้จะอยู่ที่หลักร้อยก็ช่างเถอะ <laughs> โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมละเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอสวัสดีครับแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย